ครับสวัสดีครับ ก็พบกับ Share by นายหน่องกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะมา แนะนำนะครับผมจะมาสอนนะครับ วิธีลง mod skin นะครับ หรือว่า mod map ของ ROV นะครับ พอดี มีเพื่อนๆนะครับผม แนะนำมาว่าให้สอนวิธีลงหน่อย เพราะว่า บางคนก็ยังไม่เคยลงเนาะนะครับ ผมก็ ลืมไปนะครับผม อ่ะ อธิบายง่ายๆคือถ้าเป็น Android ห้า ถึง Android Android สิบมั้งหรือ Android เก้านี่แหละนะครับ จะใช้โปรแกรมนี้นะครับผม อี เอส File Explorer X นะครับ อี เอส File เนี่ยโหลดได้ใน Play Store นะครับ แต่ถ้าเป็น Android สิบ Android สิบเอ็ด เนี่ยจะใช้โปรแกรม Zip X นะครับ Zip Acting นี่แหละเนาะ นะครับ โหลดได้เหมือนกันใน Play Store นะครับ ก็เอาเป็น Android ห้า ถึง Android เก้า ก่อนเนาะ น่าจะ Android ห้า ถึง Android เก้า แหละ นะครับ อ่าก็เข้าตัวนี้นะครับ โหลดโปรแกรมตัวนี้มานะครับผม แล้วเราก็โหลดไฟล์เนาะนะครับ อ่าเราโหลดไฟล์ไว้ตรงไหนนะครับ เราก็ไปแตกไฟล์นะครับผม อ่าใช้โปรแกรมตัวนี้แตกเลยก็ได้ หรือว่าใช้ WinRAR แตกนะครับผม อย่างของผมนะครับ ผมโหลดมาผมเก็บไว้ใน ที่ผมทำเนาะ ผมก็โหลดมาผมเก็บไว้ใน mod นะครับ mod นะครับผม นะครับ อ่า สมมติโหลดมาอย่างนี้เราก็แตกไฟล์อย่าง foreign นะครับผม อ่า foreign เนี่ยผมแตกไฟล์เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะได้เป็นไฟล์ตัวนี้มานะครับ foreign นะครับผม ถ้าเป็น mod ของผมนะครับผมที่ผมทำผมจะทำเป็น ไฟล์หลักให้ไปเลยนะครับ เวลาเอาไปวางมันจะง่ายนะครับ แต่ถ้าบางคนนะครับไปเจอบางบางคนเขาทำมันจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเขาจะทำเป็นไฟล์ตัวนี้มาให้เลยนะครับผม ไฟล์ข้างในเลยนะครับ มันเอาเอาลงก็ไม่ยากหรอกถ้าทำเป็นนะครับ แต่ว่าก็กดเข้ามาวางทับตำแหน่งนี่แหละ แต่ของผม ผมจะให้เป็นไฟล์ตัวนี้มาเอา ไฟล์ เนี่ยครับเป็นให้เป็นโฟลเดอร์ตัวนี้มา com Garena Game นะครับผม เค จี ที เอส เนี่ย ของเซิร์ฟไทยนะครับ เวลาเราจะลงเนาะแล้วก็ กดคัดลอกนะครับผม แล้วเราก็เอามาวางนะครับ เอา เอาใหม่เอาใหม่ มือมันเร็วเกิน mod เกมนะครับ อ่าเราก็กดคัดลอกไฟล์ตัวนี้นะครับผม อ่าเรากลับมาหน้าแรกนะครับผม เราเข้ามาที่ Android นะครับ แล้วมาวางไว้ใน Data นะครับ เนี่ยมาวางไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ วางทับไปเลย ถ้าเป็น Android ห้า ถึง Android เก้า เนี่ยมันจะขึ้นมานะครับผม มันจะเป็น โฟลเดอร์ Data ข้อมูลของแอปต่างๆนั่นแหละนะครับ เอามาวางตรงนี้เลยนะครับ อ่าวางตรงนี้เลยนะครับ ก็ ถ้ามันบอกว่าให้วางทับไหมขึ้นมาแจ้งเตือนแล้วก็กดว่าให้วางทับไปเลยนะครับ อ่า อันนี้คือ เพราะว่าเอ่อ ถ้า Android สิบเอ็ด อย่างของผมเนี่ยนะครับ มันจะไม่โชว์นะครับ มันจะซ่อนไว้นะครับผม มันจะไม่ให้เราเห็นนะครับ ไฟล์พวกนี้เนาะ แต่ถ้าเป็น Android ห้า ถึง Android เก้า มันจะเห็นนะครับ ผมก็พยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจนะครับ อ่า อย่างเงี้ยเราก็กดวางนะครับ นี่มันจะบอกว่ามีไฟล์อยู่ตัวนี้มีอยู่ แล้วก็ เขียนทับไปเลยนะครับ แต่มันวางไม่ได้เพราะมันปิดกั้นไว้นะครับ ของผมเป็น Android สิบเอ็ด อ่ะเดี๋ยว มาดู Android สิบเอ็ด กันบ้างนะครับ Android สิบ Android สิบเอ็ด ก็เอาไปไว้ที่เดิมเหมือนกัน แต่มันจะโชว์ไฟล์นะครับ ก็คือเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงที่เราโหลด นะครับ บางคนถามว่าทำไมผมไม่ทำเป็น mod แบบ mod รวม mod อะไรอย่างเงี้ยแจกนะครับ บางทีมันหลายตัวนะครับผม บางทีถ้าเกิดเพื่อนๆลงไปทับกันหลายตัว เกิดไม่มีปัญหาเราจะไม่รู้นะครับว่าว่าตัวไหนมีปัญหานะครับผม แต่ถ้าเกิดเราลงทีละตัวทีละตัวอย่างเงี้ยนะครับ เราจะรู้ว่าตัวไหนมีปัญหานะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดตัวไหนมันลงได้อย่างเงี้ย ผมจะแนะนำให้นะครับ ให้เพื่อนๆสร้างเป็นโฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมา เป็นโฟลเดอร์รวมนะครับผม เนี่ยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวไหนมันได้เนี่ย นะครับ ผมก็จะเอาไว้ตรงนี้เอา ยังไม่ได้เอามาไว้เลย เพิ่งเอามาไว้แค่เซลฟี่ อ่า ครับ อันนี้คือแนะนำกันนะครับ เอามาตัวไหนได้ก็ก็เอาก๊อปมาทับมาทับมาทับกันไว้อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเรามีปัญหาเราก็ ล้างคืนค่านะครับ แล้วก็ก๊อปตัวนี้ไปใส่ เราจะได้ไม่ต้องทำหลายรอบนะครับ ส่วนอ่ะมาที่ Android สิบเอ็ด กันบ้างนะครับ ก็คือ อ่าแตกไฟล์มาอย่างเงี้ยนะครับ โหลดมานี้แตกไฟล์มันก็จะอยู่ <coughs> ตรงนี้เหมือนกัน แต่รูปร่างหน้าตามันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันอยู่ที่แอปนะครับ เนี่ยแล้วก็ Copy นะครับผม ก็กลับกลับ นะครับ กลับมามันจะเป็นหน้าแรกแล้วนะครับ เหมือนกันกับแอป พี เอส File นะครับ แต่ว่า หน้าตาจะไม่เหมือนกันเฉยๆนะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่ Android นะครับ Data นะครับ อ่า มันจะโชว์โฟลเดอร์ข้อมูลนะครับ อ่า แล้วก็วางนะครับผม อ่าแค่นี้ก็จบนะครับผม ก็อย่าง วันนั้นที่ลงไปนะครับ วันนั้น หรือถ้าเรามัน ไม่ติดเนาะที่เราลงไปแล้วมันไม่ติดเพราะว่า ไฟล์มันไม่เข้าไปข้างในนะครับ อ่าถ้าเราอยากรู้ว่ามันเข้าไม่เข้านะครับให้ชัวร์เราก็กดเข้ามานะครับตรงนี้คอมการีน่าเกม เค จี ที เอช นะครับ เราก็มาดูไฟล์นะครับผม เข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับผม แล้วก็เข้ามาดูตรงนี้นะครับผม Perfect Character เนี่ยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นโฟลเดอร์ไฟล์หลักนะครับ ตัวส่วนพวกนี้มันจะเป็น mod ที่เราเอามาลงแล้วมันจะทับนะครับผม มันจะทับตัวนี้นะครับ มันเวลามันอ่านไฟล์มันมาเจอพวกนี้ก่อน นะครับมันก็จะ เปลี่ยน skin เป็นพวกนี้นะครับก่อน ก่อนที่มันจะอ่านตัวนี้นะครับหลักการของมันนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราจะเช็คนะครับว่า ว่า mod ที่เราเอามาเนี่ยมันเป็น mod ปัจจุบันหรือเปล่ามันจะลงได้หรือเปล่า นะครับเพื่อนๆเข้ามาตรงนี้นะครับผม นี่นะครับให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับบางไฟล์ที่เราโหลดมามันจะไม่ไม่ใช่ หนึ่งจุดสี่ มันจะเป็น หนึ่งจุดสี่สอง ของอันเก่าก็ได้บางทีนะครับ อ่าถ้ามันขึ้นเป็น หนึ่งจุดสี่สอง เนี่ยเราอย่าเอามาลงนะครับลงมันก็ไม่ติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมาอธิบายในนี้นะครับ เอ่อ มันต้องมาอธิบายใน ในนี้นะครับในที่เราโหลดมาเนี่ยนะครับ อ่า อย่างที่เราโหลดมาใช่ไหมนะครับผม เราก็ต้องกดเข้ามาตรวจดูนะครับ ตัวนี้ว่ามันขึ้นจุด หนึ่งจุดสี่สามจุดหนึ่ง หรือเปล่าเพราะว่า ถ้าเกิดเป็น หนึ่งจุดสี่สอง จุดอย่างเงี้ยมันก็ไม่อ่านนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ ล่าสุดมันเป็น มอดของเวอร์ชันเก่านะครับเอามาลงบางทีลงได้บางทีเราไปเล่นอย่างเงี้ยมันก็หลุดมัน มันก็มีผลนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีลงมอด เอามาแนะนำกันคร่าวๆนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับขอบคุณครับ